จริงๆผมเห็นเยอะเลยแหละแต่ผม ไปเรื่อยๆ อันนี้รัฐบาลญี่ปุ่นมาบูรณะให้
ปราสาทของเรายังไม่ถึงด้านหน้าเลยนะ หินที่มีการเจาะในลักษณะเหมือนฟันหนูนะครับพบโดยทั่วไปเลยนะของปราสาทเขมรโบราณ เห็นในหลายที่เลย ความเพลิดเพลินอีกอย่างหนึ่งนะครับของการมาชมปราสาท เขมรโบราณก็ เรามาเจอ ข้างในแบบนี้นะครับด้านหน้าแล้วทางทิศตะวันออก
อันนี้เป็นนครนครธรรมนะ เดิมชื่อนครธรรมไม่ใช่นครธม
การระบายน้ำงานวิศวกรรมเรื่องน้ำงานชลประทานของเขมรโบราณน่าทึ่งที่สุด
การระบายน้ำของขแมร์โบราณ <laughs> ตลกใช่ไหม
ถึงแล้วครับลานต้อนรับทางเข้าด้านหน้า
เห็นไหมครับ ตรงไหนวะ นี่ บินรอยแตกออกไป มันจะแตกจากตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เพื่อนๆดูดีนะมันจะแตกจากตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วมันก็จะแตก กินออกมาทางนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันจะกินกินมาที่ตัวตัวนี้ แล้วก็จะแตกภาพรวมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นี่คือการขึ้นรูปชิ้นงานของเขามันจะเป็นแบบนี้ มันจะแตกอยู่สามส่วนแล้วมันทำให้เป็นไอตัวนี้อยู่ ส่วนไอตัวโค้งไอตัวโค้งตรงนี้อ่ะมันจะใช้อีกตัวหนึ่ง ในการตีโค้งตัวนี้นะ ซึ่งตัวนั้นมันจะ smooth กว่านี้แต่ว่า มันจะออกมาในลักษณะขององศาแบบนี้ แต่ตัวนั้นมันจะต้องกินไปยันนู่น กินยันเลยกินมานี่เลย เนี่ยลักษณะของชิ้นงานมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะทิ้งรายละเอียดของมันที่เรา เราควรรู้อ่ะนะ บรรพบุรุษเราทิ้งอะไรไว้ให้เราดูบ้าง
อาคารโรงละครกลางแจ้งโครงสร้างของโรงละครทำจากไม้
แต่ผมบอกอันนี้แค่ตัวเดียวนะมัน มันมันมีอีกเยอะ
เลี้ยวเข้าสู่ด้านหน้านะ
มันมีอีกเยอะ
จะเห็นภาพแกะสลักอัปสรานะครับที่
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดู
เขาได้รับ
เนี่ยพวกเนี้ยไปแล้ว
สิบด้านของเสา
เนี่ยการแตกเห็นไหมฮะ การแยกแยกตัวออกไปของของผนังอะ
นะแล้วมือก็หนีโค้งหายหนีไปให้
การแยกตัวออกไปของการกระเทาะของหินที่เขา สลักอ่ะ
ที่ผมสนใจอีกอย่างนึงคือภาพสลักนกแก้วครับผมเห็นในหลายๆปราสาทที่นครวัดก็มี ภาพแกะสลัก
อืม นี่คือการระเบิด ไอ้ตอนแรกอะเราเราก็เคยเคยนึกว่าไอ้ไอ้หินพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นหินก้อนเดียวแล้วเรามาแกะ แต่จริงๆแล้วบอกเพื่อนๆตรงนี้มันไม่ใช่นี่มันคือพวกกลุ่มของศิลาแลง เป็นกลุ่มของศิลาแลงที่เขาไอ้นี่มาเอามาสร้าง นะไอ้ตัวนี้มันแตกสองตัว มันแตกตัวนี้ตัวหนึ่ง มันกินแตกตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่ไปแตกแตกกินกินทางของมันน่ะมันต้องมีอีกตัวหนึ่ง เนี่ยแนวแนวสอบโค้งของเขาเนี่ยเขาจะแตกตามแนวที่เขา เขาไอ้นี่มา เขาถูกกำหนดมา ถูกกำหนดมาให้มันแตกแบบนั้น เนี่ยสังเกตดูดีๆ มันขนานกันอยู่นั่นน่ะ เนี่ย มันจะกินล็อกมันอยู่ เขาเรียกมันจะมีล็อกของมันอยู่มันจะมีร่องโค้งของมันอยู่ นะ เนี่ยเห็นไหม เห็นยัง บรรพบุรุษเราทิ้งอะไรไว้ให้เราเห็น เห็นยัง
อัปสราท่านนี้นะครับ ผมรู้สึกประทับใจที่ใบหน้า จริงๆประทับใจทั้งหมดเลยนะตรงนั้น
ไอ้รอยโค้งตรงนี้มันก็ใช่เนี่ย เวลามันเข้าไปมันจะแวบเลยแวบแวบ มันจะแวบลงไปเลย นี่ก็ใช่ เห็นไหมตรงปลายหั ว่ามันมันจะ เขาเรียกพวกเกี่ยวกับสัดส่วนบังคับพิมพ์ มันจะหนีไม่ออกไง
ว่าใบหน้า มีชีวิตเลยเป็นคนจริงๆเลยมีอารมณ์เหมือนมนุษย์เราเลย ไม่ใช่เป็นหินอย่างเดียวนะ
อารยธรรมเหล่านี้บรรพบุรุษเราเป็นคนสร้างไว้ไม่ใช่เขมร นะเขมรเป็นทาสไม่ได้สร้างอารยธรรมนี้ไว้เราต่างหากเรา
การก่อสร้างนะครับ
แต่เนื่องจากว่าเราไม่รู้ความจริงไง
บันไดขึ้นทีละ ทีละช่วงทีละช่วงทำให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ คอยดูนะเรารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยมาถึงชั้นสองเลย
เราไม่รู้ความจริงอ่ะ นักประวัติศาสตร์เราก็ไม่รู้ความจริงโยน ให้เขมรไปหมดเตะหมูเข้าปากหมาไปหมด ผมยังไม่เคยไปหรอกที่เนี่ยเนี่ยผมก็เพิ่งดูครั้งแรกกับเพื่อนๆเนี่ยแหละ
เดินในที่ ที่มีความซับซ้อนนะครับเหมือนเราอยู่ใน โลกอีกโลกหนึ่งนะโลกของ โลกของความซับซ้อนนะครับเนี่ยมาที่ปราสาทบายนจะชอบมากเลยเขาก็จะมีพื้นที่ทางเดิน ในหลายๆช่วงนะจะมีลักษณะแคบแบบนี้ครับแล้วก็มีร่องระบาย
เพื่อนๆก็พยายามหัดดูอย่างที่ผมพยายามดูเนี่ย
เดินผ่าน
และเดี๋ยวจะทำให้เราจำได้ เห็นไหมการบิ่นการแตกการ การหักเหการ พวกนี้เนี่ย ในวงในของเขาเนี่ยก็ใช่วงนอกนี่เขาก็ใช่ หรือแม้แต่การโค้งการ เห็นไหมมันมีรอยจิกแหลมๆอยู่ตรงนี้เนี่ย ไหม มันมีรอยจิกแล้วมันมันโค้งให้ เนี่ยพวกนี้มันมีรอยจิกเข้ามาแล้วมันก็ตีโค้งให้ แล้วมันไปกินข้างบนด้วยเห็นไหมมันกินกินเส้นบนไปด้วย กินตำแหน่งของตรงตรงนี้ไปด้วยเห็นไหม มันกินไปด้วย นี่แหละคือลักษณะของ เขาเรียกว่าการวางลายของเขาไว้อ่ะ เนี่ย แล้วก็ไปตีโค้งอยู่ข้างบนเห็นไหมน่ะมันไปตีโค้งอยู่ข้างบนนู่นน่ะ และตรงนี้แหลมมันจิกแล้วก็หนี มันก็จะหนีเนี่ยปลายปลายของมันเนี่ยมันจะหนีหินก้อนนี้ให้เห็นไหมหินก้อนนี้มันหนีปลายให้ เพื่อให้เราเห็นไงว่าเออมันไปกินข้างบน นำพิสูจน์ได้กับปลายนี้ปลายหินนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเส้นลับของมัน พวกเนี้ย อืมเต็มเมืองเลย เหนื่อยยัง
เราคิดว่า
<laughs> ดูเหนื่อยยังเนี่ย
แกะสลักแกะสลักก็ได้นะก็จะมีการแกะสลักทั้งหมดเลย แหงนหน้าขึ้นไปทางไหนก็ได้เจอแต่ใบหน้าพระโพธิสัตว์ครับ
ก็เอาไปแชร์
วันนี้ท้องฟ้า
ไอ้พวกนักประวัติศาสตร์บ้านเราแม่งใช้ไม่ได้นะผมบอกแค่นั้นแหละเราอย่าไปเชื่อมัน มันไม่รู้ความจริงแล้วมันก็บิดเบือนเตะหมูเข้าปากหมาโยนอารยธรรมเหล่านี้ให้เป็นของอินเดียไปทั้งทั้งหมด ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นอารยธรรมของเรา นะ จะให้ดูเงาก็เกรงใจเนี่ยเงาอ่ะเห็นไหม เงาใต้จมูกของ บรมวิษณุโลกเนี่ย จริงอยู่ว่าสัดส่วนมันนั่นนะแต่ว่ามันก็ปรับได้ไงเราก็ปรับได้ เห็นยัง เห็นยัง ขนาดมันพอดีกันเลยเห็นไหม แล้วดูด้านข้างเนี่ยมันก็ถูกกำหนดไว้ทั้งหมดมันถูกกำหนดไว้หมดอยู่แล้ว นะ ไอ้ร่องรอยต่างๆเนี่ย เขมรมันคิดซับซ้อนไม่เป็นหรอกนะมันสู้สยามไม่ได้หรอก
ความซับซ้อนทั้งในแง่
เนี่ยเห็นไหมร่องรอยที่เหลืออยู่เนี่ยแหลมๆเนี่ย
ของสถาปัตยกรรมวิศวกรรมโครงสร้างของปราสาทแห่งนี้ นี่นะครับผมยืนอยู่บนชั้นสองโดยไม่รู้ตัวนะนี่
มีคนบอกว่าแม่งบังเอิญเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มีคนบอกผมนะ มึงเอาตัวอะไรมาทาบ
ผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
นี่ขนาดใช้แค่ตัวเดียวนะมึงจะได้ไม่งง
ในช่วงที่แคบ
มึงก็ยังงงอีก
กว้างนะครับสลับ
บางคนบอกดูไม่ออกก็เรื่องของมึงเออ
ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ
คนอื่นดูออกเขามีนะไม่ต้องมาด้อยค่าผมหรอก
การระบายน้ำเพราะว่า
บางคนก็บอกเป็นไปไม่ได้โอ้
การระบายน้ำนั้นต้อง
เห็นเห็นชัดขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ ตายห่าแล้ว
การมาแกะทีหลังนะ
เขาไม่ยอมรับความจริงต่างหากหรือไม่ง่ายเป็นพวกไอ้เขมรแปลงมา
ตั้งแต่กระบวนการ
เนี่ยไหมทำไมมันต้องมีแหลมๆแบบนี้ด้วย เนี่ย ชะโงกแหลมๆแบบนี้เนี่ยโค้งโค้งแบบนี้ แล้ว แหมนะ เห็นไหมว่ามันพอดีแหลมๆมันนะ คือมันจะโค้งก็โค้งด้วยอ่ะมึงโค้งกูโค้งด้วยเห็นไหม มึงโค้งกูโค้งด้วย คือมันจะเป็นบังเอิญได้แต่ถ้ามันไม่ได้โค้งตามกันมันไม่ได้แอ่นมันไม่ได้ไหลตามกันแต่นี่มันไหลตามกัน เออ แล้วนี่หมายความว่าอะไรเนี่ย เห็นไหมว่าเส้นนี้มันขนานกันอยู่ เส้นนี้มันขนานกันอยู่เห็นไหม มันพลิ้วไหวตามกันไปเห็นไหมว่ามันพลิ้วไหวตามกันไป เออ นะเออ คอแห้งแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ได้กินน้ำอะไรเลย นะมีคนดูอยู่ยี่สิบสามคนก็ถือว่าโอเคนะครับก็ขอบคุณมาก ดังนั้นเนี่ยอารยธรรมเหล่านี้ มันเป็นของสยามนะแชร์ได้ก็แชร์กันไปนะ ให้คนได้รู้ว่าเออนี่มันเป็นอารยธรรมของ โคตรพ่อโคตรแม่เราเองไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่ของไอ้พวกนั้นนะ มีคนมาถามผมว่าแล้วกษัตริย์สยามคนแรกชื่ออะไร กูจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ เออ มันถามแบบมันถามแบบกวนๆใครจะไปรู้กษัตริย์สยามมามาเมื่อไหร่เพราะตัวหนังสือเรายังไม่รู้เลยว่าตัวหนังสือที่เราเห็นตัวเนี้ย อายุจริงๆของตัวหนังสืออ่ะมันมันอยู่ในซากอารยธรรมกี่พันกี่หมื่นปีใช่ไหม เพราะว่าไอ้ตัวไอ้เมื่อมีกษัตริย์มีประเทศมั่นคงแล้วเนี่ยมันถึงจะมีอารยธรรม เออมันถึงจะมีตัวอักษร ผมก็เลยถามว่าเออถ้ามึงจะถามแบบนี้นะก็ถามว่าพ่อของพ่อของพ่อมึงอะ เออชื่ออะไรอะ มึงตอบได้ไหมอะ มึงก็ตอบไม่ได้มึงถามมึงกวนตีนมาเราก็เราก็ต้องตอบมันอย่างนั้น มันเป็นคำถามที่ไม่ควรถามอ่ะ พ่อของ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 พ่อมึงแค่ตระกูลมึงมึงไม่ต้องไปรู้จักคนตระกูลคนอื่นหรอก มึงรู้ไหมว่าพ่อพ่อของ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 พ่อมึงคนแรกชื่ออะไร เออมึงก็ตอบไม่ได้ และไม่ใช่ว่าเราตอบไม่ได้ก็กูไม่รู้ว่ามัน ตัวอักษรเนี่ยมันจะต้อง มีวัสดุอะไรที่เราสามารถนำพิสูจน์แบบเนี้ยได้ในพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ ใช่ไหมและเราถึงเราถึงจะ เราถึงจะรู้ได้ว่าเออก่อนหน้านี้ก็ต้องมีกษัตริย์แหละมันก็ต้องมีกษัตริย์ขึ้นมาก่อนถึงมีตัวอักษรได้ถูกป่ะเออ เมื่อประเทศมั่นคงแล้วมันถึงคิดตัวอักษรใช้มาได้ถูกไหม ทีนี้หลายหลายคนเนี่ยตีรวนกวนตีนก็มีเยอะนะคนเราแทนที่เราจะช่วยกัน หรือว่าไป ไปด้อยค่าคนพวกที่มันด้อยค่าชาติเราเนี่ยไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ที่มันอมกล้วยอวยเขมรน่ะ นะ คิดว่าประเทศเขมรดียิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอลังการโหนี่มันสยามทั้งนั้นเลยบ้า นะ เออ ชัยวรมันสุริยะวรมัน อินทรวรมัน มเหนทรวรมัน อีสานวรมันหันสาวรมันนี่มันชื่อสยามพวกสยามทั้งนั้นจะไปเป็นกษัตริย์เขมรได้ไงเรา คิดเนี่ยมึงคิดนะ คิดได้ก็คิดคิดไม่ได้มึงก็ แล้วแต่มึงนะ แล้วก็เที่ยวไปด้อยค่าจะมาด้อยค่าผมอะไอคนที่เอาความรู้มาให้เนี่ยนะ เออ ดูไม่เป็นครับก็เรื่องของมึงนะมึงก็ไม่ต้องดู คนเราอะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่น ถูกไหม แต่ถ้ามึงไม่พยายามอะไรเลยมึงก็ไม่เป็นหรอก การไม่เริ่มต้นน่ะไม่มีใครเริ่มต้นน่ะมึงก็ไม่รู้อะไรหรอก นะแล้วก็ฝากไปถึงไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยเมื่อเห็นอะไรแล้วเนี่ยมึงไปฉุกคิดไปนะ ไปฉุกคิดใหม่ว่าไอ้เขมรโบราณเนี่ยมันมีจริงไหมนี่มันใช่อารยธรรมเขมรอย่างที่พวกมึงพูดกันไหม ที่มึงด้อยค่าสยามประเทศไหม นี่มันอารยธรรมสยามประเทศนะไอตัวหนังสือเมื่อกี้นี่มันของสยามมันไม่ใช่ของเขมร เขมรมีใช้แม่ตัวเนี้ย มันอ่านออกไหมอ่ะ แล้วมันจะไปเป็นอารยธรรมเขมรโบราณได้ไง นะ เออ เสียข้าวสุกไอ้พวกที่อมกล้วยอวยเขมรเนี่ยนะผม แหม ถ้ามีอำนาจต้องไล่พวกมันออกให้หมด นะ มันด้อยค่าสยามมันมองไม่เห็นสยาม แล้วมันก็สอนอะไรผิดๆยัดเยียดอะไรผิดๆให้ลูกหลานสยาม จนเราหาความจริงไม่เจอเราก็หาประวัติศาสตร์ชาติเราไม่เจอถูกไหมเออ เราต้องไปจัดการไปตรวจสอบความรู้พวกมันนะ นะ ไปถามมันนะกษัตริย์เขมรชื่ออะไร ประเทศเขมรโบราณอยู่ตรงไหนอะ ลัติจูดลองติจูดที่เท่าไหร่ เออเผื่อมันจะฉลาดหรือว่ามันจะฉุกคิดแล้วมัน ย้อนกลับมาเป็นพวกเราได้นะอืมก็คืนนี้ก็ไม่รู้กี่ทุ่มกี่ยามเลยเนี่ยผมก็ไม่ได้ดู เวลา โอเคนะใครมีคำถามอะไรอีกไหม อ๋อนี้ท่านพรชุดาอ่านไปแล้ว อ๋อมี มีใครอีก อ๋อท่านพรชุดามาอีกรอบหนึ่งเหรอ อ๋อเขมรไม่ได้ยิ่งใหญ่นะครับเขมรไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าเรา โอเค คำคิดเห็นใหม่หกรายการแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเจอรายการหนึ่ง ซึ่งนักโบราณคดีคนนั้นบอกว่าเขมรโบราณเคยยิ่งใหญ่แต่ถูกกษัตริย์ไทยลุกลานจนล้มจมล่มจม น่าสมเพช พวกที่เรียกตัวเองอย่างโก้แต่ไม่คิดว่า จะคิดค้นหาความจริงอ่าใช่ครับ ไอ้จริงๆแล้วเนี่ยเขมรไม่ได้ยิ่งใหญ่นะ ไอ้พวกทาสเขมรนะก่อกบฏในเมืองพระนครแล้วก็ขับไล่พระเจ้าชัยวรมันที่เก้า นะก็คือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยออกจากเมืองได้แล้วก็ยึดเมืองพระนครไว้สี่ปี ก่อนหน้านั้นมันเป็นทาสมากันมาโดยตลอด พอยึดได้สี่ปีเมื่อพระเจ้าอู่ทองอ่ะสร้างกรุงศรีอยุธยาได้แล้ว ตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองพระนครใหม่ได้แล้วก็ย้อนกลับไปตีเมืองพระนครที่ ฝั่งประเทศกัมพูชาคืนนะ แล้วก็จัดจัดการสำเร็จโทษตัดหัวเสียประจานผู้ก่อการ พวกทาสเขมรทั้งหมดไอ้ตาซอกปะแอมและพวกที่ก่อการทั้งหมดนะ ตัดหัวแช่เกลือเสียประจานไว้ที่เมืองนั้น แล้วก็มีการกวาดต้อน ทาสชาวเขมรนะไปรวมกันไว้ที่อาณาจักรกัมโพช นะอาณาจักรกัมโพชอาณาจักรแปลว่าจังหวัดและ อาณาจักรกัมโพชก็ปกครองดูแลพวกทาสเขมรต่อไป นะ เมื่อถึงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเวลาจะขุดคลองโอ่งอ่างเนี่ยก็ยังไปสั่งให้จังหวัดกัมโพชอ่ะ ส่งทาสเขมรเรือนหมื่นน่ะมาช่วยขุดคลองโอ่งอ่างรอบเมืองพระนคร เลยนะ กัมพูชาไม่ไม่ใช่ประเทศสลาดไม่มีประเทศสลาดใต้ อุใต้ดินแดนทะเลจีนใต้มีแต่สยามประเทศเดียวเสียมกุก นะ เสียมหลอกกก นั่นแหละ อืม ดังนั้นเนี่ยจงภูมิใจในความเป็นชาติในความเป็นตัวตนของพวกเราแล้วช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งความรู้ใหม่นี้ให้สู่สาธารณชนเพราะเราจะหวังพึ่งนักประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ มันชอบอมกล้วยอวยเขมรอยู่งั้นนะเราพึ่งมันไม่ได้นะไอ้พวกนี้เลี้ยงเสียข้าวสุกด้อยค่าชาติตัวเองนะ โอเค ก็ฝากเรื่องนี้ให้เพื่อนๆช่วย รับรับรับชมแล้วก็ช่วยกันแชร์ ให้ลูกหลานเราได้ภูมิใจว่านี่มันคืออารยธรรมของสยามล้วนๆนะ ไม่มีอารยธรรมร่วมเลยนะ ไม่มีเขมรมาร่วมด้วยหรอกนะ ไม่อยากร่วมกับมันหรอกนะ เออโอเค งั้นวันนี้ก็ขอจบรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสมชายน้อยสาครก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้สองทุ่มโดยประมาณนะครับคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ